สวัสดีครับพวกเรา Mercury Goldfish ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Mercury Goldfish ครับ ผมจอห์นครับ
มาอีกค่ะ
เราก็มาจากค่าย Chase ในเครือ Tero Music ครับผม
จริงๆ Mercury กับ Goldfish เนี่ย มันหมายถึงจอห์นกับมาอี
ก็ Mercury ก็มาจากชื่อจริงของจอห์นครับผม ชื่อจริงชื่อนายจอห์นประหลอดวงศ์ที่จอห์นประหลอดประหลอดภาษาอังกฤษคือ Mercury ถามว่าจอห์นประหลอดแปลว่าอะไรแปลว่าจอห์นที่รวดเร็วเหมือนประหลอดพ่อตั้งให้เพราะว่าพ่อผมเป็นคนคริสต์พ่อผมเป็นนักเขียนและอยากให้ลูกชื่อแปลก
ก็เลยเป็นที่มาของ
Goldfish
Mercury คือจอห์นค่ะ
ใช่
ส่วน Goldfish ก็คือมีคนบอกว่ามาอีหน้าเหมือนปลาทอง ก็เลยเป็น Goldfish ไป ก็เลยเอามารวมกันเป็น Mercury กับ Goldfish คือจอห์นกับมาอีค่ะ ก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Happy for you ค่ะ
ใช่ครับ ก็ตัวเพลงจะเล่าถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วเราเรามีโอกาสได้เห็นเขาในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่กำลังมีความสุขไปได้ดี แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมตอนนี้ถึงเหมือนคนละคนกับตอนที่อยู่กับเราเลยเหมือนแบบตอนนั้นทำไมดูระทมทุกข์เหลือเกินทำไมตอนนี้ดูแบบยิ้มกว้าง มีความสุขแจ่มใสอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็เลยแสดงความยินดีให้เขาว่า
ดีด้วยนะ
เออยินดีที่ในที่สุดก็ได้รักเพื่อนสักทีเพลงส่วนใหญ่ที่เป็นของ Mercury Goldfish จะมาจากเรื่องราวของผมกับเรื่องที่ผมได้รับ inspire มา แต่เพลงนี้ก็เป็นเรื่องราวของผมครับมันมันมีแบบต้นตำรับ
แบบ <laughs> ที่มาแล้วกัน
เออที่ที่มาหลากหลายสาเหตุก็บางบางเรื่องก็จะมาแบบดูหนังแล้วอินก็มีนะหมายถึงแบบหรือแบบเรื่องของมาอีหรือเรื่องของเพื่อนคนอื่น หรือแบบเรื่องในกระทู้พันทิปอะไรเงี้ยเราก็จะหยิบมาแต่งแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของผม <laughs>
ใช่ค่ะ
นะที่รักเธอได้เป็นอย่างหวัง ที่ได้เจอกับใครคนนั้น
ก็จะเป็นเพลงป๊อปที่ฟังง่ายทั่วไปเลยแต่ว่าจะมีกลิ่นอายของความ สองพัน หน่อยๆพวกศิลปินสากลหรือแบบที่มันจะ อาร์ แอนด์ บี หน่อยมีความแบบฮิปฮอปนิดนึงนิดนึง
เราก็อยากผสมเข้ามา แต่ว่าก็ยังอยู่ในสไตล์ของ Mercury Goldfish
I'm happy for you, I'm happy for you.
ดูดีตอนนี้คุณยิ้มกว้างแต่ตอนอยู่กับผมทำไมยิ้มยากแค่นึกย้อนกลับไปมันก็คิด
เรารู้สึกว่าเนื้อหาเพลงนี้มันมีมิติมากเลยเพราะว่าในความรู้สึกของความยินดีที่เราบอกว่า happy for you เนี่ยมันมีมิติความเศร้าความปลงความโกรธความเสียใจจริงๆก็มีความยินดีแล้วเราก็เลยอยากขยายเนื้อเรื่องมันให้แบบเล่าได้มากขึ้นก็เลยชวนพี่ต๊อบมาเพราะว่าเห็นเวลาเขาแต่งเนื้อเนื้อเขาจะแบบมีมิติมากแล้วก็จะคมมาก
ไม่ต้องห่วงหลังตรงนี้จะมีผมเธอไม่ต้องห่วงฉันและสุดท้ายบทมันก็ยิ่ง
เพลงที่เราใช้อ่ะ ก็คือ draft แรกที่พี่ต๊อบแต่งมาเลย
พอได้ดาบนี้ผมแบบลงตัวมันได้แล้วพี่ต๊อบเขาก็เป็น professional มากเขาแบบมาถึงปุ๊บเขาอัดดูดิตอนนี้คุณมันยิ้มกว้างหนึ่ง take เสร็จพยานหลักฐานคือพี่ๆในค่ายนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริง
ไม่ไม่ได้ไปวันนั้น
เพราะว่ามาอีกเป็นไข้หวัดใหญ่
<laughs> ป่วย ไม่ป่วย
ที่เธอตามหายินดีด้วยนะ สุดท้ายเธอก็ได้
พี่เอกกับพี่คิดเขามักจะมาแพ็คคู่กันอะไรเขาเป็นคนที่ทำงานด้วยกันอยู่แล้วแล้วเหมือนเพลงที่แล้วเพลงตะโกนเราก็ให้พี่คิดเขาช่วยดูพี่ๆสองคนเนี้ยเรารู้สึกว่าลงตัวหรือแบบเพิ่มศักยภาพของเราได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเขาไกด์เราได้
มาอีกก็ขึ้น demo มาเหมือนเดิมแล้วก็ให้พี่คิดมาช่วยดูด้านดนตรีทำให้เพลงมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ส่วนพี่เอกก็เกาเกาเนื้อร้องที่จอนแต่งทั้งหมดพี่เอกก็จะมีเสริมนิดนึงว่าตรงนี้มันน่าจะอย่างนี้นะครับ hook อย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะไปได้มากกว่านี้ที่จริงมันจะร้องแบบก็ยินดีด้วยนะ
เออ
ที่รักเธอได้เป็นหวังพี่เอกเขาก็คอมเมนต์มาว่าระวังระวังคนฟังไม่ทันอะไรอย่างนี้แล้วก็เออก็จริงแล้วก็ช้าลงมันก็อาจจะได้อีก
หรือลองช้าลงดีไหม
mood มันก็จะเป็นแบบก็ยินดีด้วยนะมันก็ดูประชดเหมือนกันนะ
ด้วยนะที่รักเธอได้เป็นอย่างหวังที่ได้เจอ
คิดว่าเป็น Mercury Goldfish ที่โตขึ้นอีก step หนึ่งก่อนหน้านี้ตอนปล่อยสักคนเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มเจอ sound ใหม่ที่มันเป็น sound ที่ modern ขึ้นแล้วก็ร่วมสมัยขึ้นมากกว่าแล้วก็โตไปตามอายุเราด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ sound sound อย่างเงี้ยดูเป็น sound ที่ดีสำหรับ Mercury Goldfish ในวัยนี้มันก็ยังเป็น identity เราอยู่มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนแต่มันแค่เป็นโทนสีที่มันโตขึ้นอีกเฉด
ทำไมคิดว่าเนื้อหาเพลงนี้มันโตขึ้นจากเพลงอื่นๆด้วยก็เลยดนตรีก็โตตามแล้วก็ปรับปรับให้มันยังเป็น
ใช
Mercury Goldfish ที่โตขึ้นค่ะ
่
ยินดีด้วยนะสุดท้ายเธอก็ได้เข้าใจ
จอนกับมาอีกแต่ว่าดูตั้งแต่ขั้นตอนก่อนถ่ายทำเลยก็แบบเป็นคนหาทีมงานติดต่ออะไรอย่างสถานที่ซึ่งมาอีกในวันกองก็เป็น catering ดูแลสวัสดิการด้วยจอนก็อยู่ใน
ใช่เป็นสวัสดิการด้วย
เอ็ม วี หมายถึงเล่นเราก็จะไม่ได้ดูในหน้างานขนาดนั้นซึ่งวันถ่ายก็จะมีความวุ่นวายประมาณนึงเพราะเราต้องถ่ายทุกอย่างให้เสร็จภายในหนึ่งวันมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ เอ็ม วี อีกตัวหนึ่งที่พี่จอนสมหวังแล้วก็เชิดใส่ไอ้หนุ่มคนนั้น
<laughs> อยากมีภาคต่อของ เอ็ม วี ด้วย
ใช่มีคนอินมากเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นหนึ่งก้าวของเราในการขยับมาแสดงแล้วกันซึ่งเราก็ชอบนะก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
ยินดีด้วยนะสุดท้ายเธอก็ได้เข้าใจ
โอเคหนึ่งสองสามกีตาร์เพราะเราเล่นเปียโนไม่เป็น
คีย์บอร์ด
<laughs> เราอยากเล่นคีย์บอร์ดเป็นอยากเล่นเปียโนเป็นแต่ว่าด้วยความที่เราแต่งเพลงจากกีตาร์เราก็ต้องเลือกกีตาร์
แต่มาอีก็เล่นเปียโนมาตั้งแต่เด็กคีย์บอร์ดมันก็แบบเหมือนไปแนวเปียโนมากกว่าแล้วมาอีชอบ
เขาเป็น มาอีกเขาพูดภาษาคีย์บอร์ดแล้วหมายถึงแบบเมื่อก่อนคือแบบเคยทำเพลงกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะเขาก็จะคุยภาษาคีย์บอร์ดแบบเออคีย์นี้ไหมคีย์นี้ไหมคีย์นี้ไหมแล้วกดกดกดเปียโน
<laughs> มือมือเป็นไรอะ
เป็นเป็นเป็นเนี่ยเปียโนอากาศไม่เห็นหรอ
<laughs> โอเค
หนึ่งสองสามเพลงป๊อป
เพลงป๊อปค่ะมันฟังง่ายแล้วเป็นเพลงที่เราทำ
ก็ ฟังง่ายแล้วก็เป็นเพลงที่เราทำเราทำเพลงป๊อปเราชอบเพลงป๊อปเรารู้สึกว่าเพลงป๊อปมันมันสนุกตรงที่สื่อสารได้กับคนหลายภาคส่วน
<laughs> อืม
หนึ่งสองสามปลาทอง
ปลาทองค่ะแน่นอนเพราะเราคือ Mercury Goldfish
เพราะ Mercury Goldfish แต่ถ้าเป็น Mercury Clownfish ก็จะเลือกปลาการ์ตูน
<laughs> ก็ได้
หนึ่งสองสามความสุข
ความสุขค่ะ
ความสุข
เราจะทุกข์ระทมไปทำไม
ใช่จอนก็ไม่ชอบแต่งเพลงเศร้าแต่เพลงเศร้ามันจะเป็นเพลงที่ทำงานดีนะ หนึ่งสองสามสีสัน
<laughs> สีสันแต่วันนี้ใส่ชุดขาวดำมา
ใช่ถูก
<laughs> แต่ว่าเราก็ชอบสีสันอยู่แล้ว
ใช่รู้สึกว่า
มันสนุก
มัน มีหลากหลายให้เราเลือก
อืม
ด้วยนะที่รักเธอได้เป็น
เพลงที่คนรู้จักมากที่สุดของเราคือเพลงซ่อนตัว แล้วทีเนี้ยเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงเนี้ยมันจะเป็นเพลงที่เห็นคนร้องตามมากที่สุด มันมีงานหนึ่งที่มาอีเคยไปเล่นที่น่าจะที่ธรรมศาสตร์นั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ยินคนร้องดังมาก จนมาอีแบบใส่ in-ear อยู่แต่ว่าก็ได้ยินเสียงแล้วก็เลยเปิดมาฟังแล้วก็ได้ยินแบบเสียงดังมากคือทุกคนร้องเสียงดังมากคือน้ำตาแทบจะไหลอยู่ดีใจมากที่แบบเออมีคนมาฟังมาโยกตามแล้วก็ร้องตามได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม ซ่อนตัวไปมันจะเป็นเพลงที่มีความหมายมากเพราะมันเป็นเพลงแรกของเรา คนรู้จักเยอะแล้วก็ลองตามได้ ของจอนอาจจะเอาเป็นงานล่าสุดที่เราเล่นกันงาน Monster Music Festival รู้สึกว่าเป็นงานที่เรา perform ได้ดี คนดูได้สัมผัส energy ที่เราส่งไปให้ แล้วเพื่อนเราเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันที่นิเทศ ได้ได้มีโอกาสมาดูเพราะว่าทำงานกับศิลปินที่มางานเหมือนกัน แล้วก็เขามาบอกเราหลังเวทีว่าเก่งมากเหมือนแบบตอนนี้รู้สึกไม่ได้มองเป็นเพื่อนแล้วเป็นเป็นศิลปินแล้วเขาทำมาอีกร้องไห้
ไม่ได้ไม่ร้องไห้
<laughs> ใช่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำแล้วแบบเรามาไกลแล้วเรามีพัฒนาการเออเราภูมิใจในตัวเองประมาณนี้
ยินดีด้วยนะที่รักเธอได้เป็นอย่างหวัง
ยินดีด้วยนะ ที่รักเธอได้เป็นอย่างหวัง ที่ได้เจอกับใครคนนั้นคนที่เธอตามหา
ฮาเซลนะ ฮาเซลจัง มันจะเหลือให้พูดนะโอเค สำหรับจอห์นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเรานะครับผมยินดีที่ทุกคนได้กลับมาบ้าน
อะไรแปลกมาก
นึกไม่ออก
ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ เพลง Happy for You ค่ะ ก็สามารถรับฟังได้ทุก Music Streaming Platform เลย แล้วก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube ของ Chase Music ค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งมารู้จักพวกเราเนี่ยอยากไปฟังเพลงอื่นก็สามารถไปตามฟังได้ในทุกช่องทางของ Mercury Goldfish ได้ค่ะ แล้วก็ติดตามพวกเราในโซเชียลได้ ทั้ง Instagram Facebook X หรือว่าใน
Facebook X
YouTube อะไรอย่างเงี้ย
TikTok
TikTok ด้วยค่ะ <laughs> ทุกอย่างเลยค่ะ
Thread
search ว่า Mercury Goldfish ก็เจอค่ะ
ใช่ พวกเรามีเพลงเยอะมากทุกคน ถ้าเพิ่งค้นพบเราก็ตามไปฟังได้ครับเย้
ลองไปฟังกันได้ค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ
ฉันไม่ได้เจอเธอมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วันที่เธอได้บอก ไม่อยากให้เรื่องของเราไปต่อ เพิ่งรู้เรื่องราวข่าวเธอก็วันนี้ ได้เห็นรูปเธอที่ลงไอจี ไม่เคยเห็นเธอยิ้มกว้างขนาดนี้ ก็เขาคงจะดูแลเธอดี
แต่ฉัน
เธอถึงมีสายตาอย่างนั้
ที่ไม่เคยให้กัน
น ตอนนั้นฉันคงน่ารำคาญ เธอคงทนไปอย่างนั้นคนอย่างฉันก็แค่ขั้นเวลา ก็ยินดีด้วยนะที่รักเธอได้เป็นอย่างหวัง ที่ได้เจอกับใครคนนั้น คนที่เธอตามหายินดีด้วยนะ สุดท้ายเธอก็ได้เข้าใจ ว่ารักคืออะไรเมื่อไม่มีฉันอยู่ ยินดีที่เธอได้รักเป็นสักที Congratulations. I'm happy for you. I'm happy for you. I'm happy for you. เธอตามหายินดีด้วยนะ สุดท้ายเธอก็ได้เข้าใจ ว่ารักคืออะไรเมื่อไม่มีฉันอยู่ ยินดีที่เธอได้รักเป็นสักที